ทำไมร่างกายโอ้
โอ้
โอ้
อะเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้
อืม
เช็ดเช็ด
อื
หน้ากูหายหมดแล้ว
ม
โอ้
โอ้
<laughs> โอ้โห
อย่าเป็นคนที่
โอ้
เปิดมาก่อน เปิดมาก่อนคืออะไร สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ อืม
สวัสดีครับผมเอ้ยไลฟ์อารมณ์ไหนครับเนี่ย
อืม อืมดี
อืมอุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาให้ทุกคน
มึงบอกกูก่อนมึงจะเล่าอะไร
บอกตอนบอกตอนนี้เลยเหรอนึกนึกว่าแบบตอนตอนนั้นที่จะบอกเอ้ยนึกว่าจะกลับไปพูด
เออ
ไม่ไม่ผมมีเรื่องเล่าตอนนี้เลย ผมจะพูดตอนนี้เลย
อ่ะ เลย
สวัสดีครับทุกคน คือ วันนี้เนี่ย ตอนเช้าผมก็รีบมาทำงานใช่ไหม ผม นั่งดีกว่า นั่ง เรื่องมันยาว
อ่ะนั่ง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 
เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาว โอเค วันนี้นะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมก็รีบมาขับรถมาทำงาน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆ
ครับ
อ่า
แต่ว่าผมเนี่ย
สุด
เอ้ย มันเริ่มจะสายแล้ว แล้วแล้วก็แบบ เอ่อ เรียกว่าอะไร ก็รีบขับมาใช่ไหมครับ แล้วคือมันจะมีไฟแดงอยู่ ผมก็แบบไอ้เช้าอยู่เมื่อเมื่อลอยลอยๆ
ๆอื
ผมก็ไปเฉี่ยวมอไซค์คันหนึ่ง
ม อ่า
ผมก็แบบ อุ้ย แบบไปชนนิดนึง แตะๆนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็เสียหลัก
แต่แต่ยังไงแต่แต่ยังไง
แบบ
อย่าง
แบบ
เออ
เงี้ยเหรอแปะแปะ
อ่ะอ่ะสมมติรถอ่ะ
เอาสมมติเอากูเอากูเป็นรถมอเตอร์ไซค์
อ่ะ เป็นมอไซค์ผมเป็นรถนะ ผมเข้าไป อ่ะจึ๊บ เปาะ
อ่า
อ่ะ นิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเขาคือไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็เสียหลักนิดหน่อย
โอเค อ่า
เออ
เขาบอก อุ้ย แล้วผมก็แบบรีบลงไปแบบ ขอโทษครับ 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 ใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาก็ถามว่า เออ โอเค งั้นขอเข้า เข้า เข้า เข้าชิดซ้ายก่อนได้ไหมเพราะตอนนั้น
อืม
อืม
รถมันเยอะใช่ไหม ผมก็ชิดซ้ายไป
อืม
แล้วผมก็บอก อุ้ย เป็นไรไหมครับ ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย แบบรถเป็นไรไหม
อืม
อืม
เขาบอกว่า
อืม
เออ ก็ เนี่ยพี่ถังน้ำมันแตก
อืม
โห
เออ เป็นมอเตอร์ไซค์ถังน้ำมันแตกผมก็บอก
อ่า
อืม
โอ้ แล้วอย่างงี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ผม เดี๋ยวผมพอรับผิดชอบได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ก็แบบ เออ พี่เจ็บหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย พี่เขา เออ เขาเจ็บนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม ก็แบบ
นิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืม
เออ
แล้วผม
นิดเดียว
นิด
นิดเดียวนิดเดี
<laughs> นิดเดียวจริงๆ
มืออย่ามืออย่าจี้ดิ
นิดเดียว
ยวนิดเดียวนิดเดียวจริง
นิดเดียว นิดเดียว
อ่าใช่ใช่ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย ใช่ นิดเดียว เขา เขา เขาแบบ
อืม
จ๊ะ อ่ะ นิดหน่อย แล้วก็ผมก็แบบ อ๋อ ผมพอรับผิดชอบเลยได้ไหม แล้วคือประกันผมอะเพิ่งหมดไปแบบสองอาทิตย์ที่แล้ว
อ่านี่ประกันเข้าได้เลยนะครับตอนนี้
เออ <laughs> ประกันเข้าได้
<laughs> ประกันเข้าได้ครับ
เออ ประกันผมเพิ่งหมด แล้วผมก็แบบ
อ่า
โอเค เขา เขาก็ถามผมว่า เออ น้องพอมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
เออผมก็แบบ ผมก็ไม่รู้ไงว่า อืม ปกติเขาซ่อมมอไซค์กันกี่บาท
ท่อ คือน้ำท่อน้ำมันแตกมันต้องจ่ายเท่าไหร่เออ
เออผมก็ให้ผมให้ไปห้าพัน
อ่า
ผมว่า
โดยที่ไม่รู้
เออไม่รู้
โดยที่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โดยที่ไม่รู้อะไรเลยก็โยนไปก่อน
เออเออซ่อมมอไซค์ผมว่าถ้าถังน้ำมันของรถแตกเนี่ยน่าจะหลายหมื่นอยู่
อืม
อืม
ผมว่าห้าพัน safe safe
ห้าพัน
อ่า
อืม
เขาก็แบบพอผมบอกอ่าห้าพันห้าพันเดี๋ยวผมโอนให้ได้ไหมครับอะไรเงี้ย
อ่า
เขายิ้มเลย
เพราะว่าเขา
ไม่ไม่ เขาเขาเขาเราเราเราเดี๋ยวเห็นอีกทีเครื่องใหม่
เขายิ้มเลย แล้วแบบเขาแบบเขาให้ง่ายมากแล้วผม แล้วคือแบบเขาโอ๊ยได้ได้ได้เลขที่บัญชีเดี๋ยวจดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋
ผมว่า
า
อ
อ่ากูว่ากูคิดผิดแล้ว
confirm ไงดีลแล้วไงถือว่าดีลแล้ว
ดิวแล้ว
ถือว่าดีแล้วถือว่า
<laughs> ดีลแล้ว
ไม่เป็นไร
คิดผิดแล้วอ่ะ
กลับมาเครื่องใหม่เลยรถใหม่
ถือ ถือซะว่าทำขวัญเขาอ่
ทำขวัญ
ใช่
าเออ
อ่ะแล้วคือผมก็โอนไปให้เรียบร้อยใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอ่าแล้วคือตอนนั้นผมรีบๆอยู่ใช่ไหมเขาก็
อืม
เออพี่พี่ขอพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมลูกพี่ชอบมากเลย
เอ้ยแบบ เอฟ ซี ด้วยไงหน้าตึกแค่หน้าตึก
งงมาก งงมากแม่ แล้วแล้วแบบ
เออ
อ่าโอเคครับได้ครับ
โอเคครับได้ครับ
อืมแล้วผม
ไปมองลองลองมึงลองคิดดูดิเขากลับบ้านไปอ่ะเขาจะบอกเลยเขาไปเล่าให้ลูกฟัง
อืม
เนี่ยลูกลูกวันเนี้ยมีพี่เจมีไนน์มาชนรถมาชนรถพ่อด้วยอ่ะแล้วพี่เจมีไนน์ก็ให้ให้พ่อมาตั้งห้าพันเนี่ยโอ้ยน่ารักจังเลย
โย อ่าถือ
ถังน้ำมันแตกให้มาตั้งห้าพัน
<laughs> ถือถือว่าอ่าเลี้ยงได้ได้ได้เลี้ยงเลี้ยงลูกเขา
ใช่ใช่เลี้ยงลูกเขาไงแบบเรียกว่าไงแฟน
มา น่ารัก
benefit
แล้วคือ
อุ้ย
ผมก็ถาม
โอ้ ย
<laughs> ให้ benefit เหรอก็คือผมก็ถามถาม
โอ้ ย แก้ว
อุ้ยปิดปากเลยอ่ะ
ก็คือผมก็ถามหลายคนว่าเออเนี่ยผมผมก็เล่าเรื่องนี้ไปให้หลายคนฟังเขาบอกห้าพันเลยเหรอ ห้าพันเลยเหรอเนี่ยเขาว่า
เฮ้ย คุณคุณจ่ายไปห้าพันคุณได้ทำอะไรบ้างคุณได้ไปชนพ่อแฟนคลับคุณ
งงมากแล้วผมก็ให้
เออ
โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไร
ไปโอเค
เออเป็นเรื่องดีๆ
เฮ้ยดีดี
ถือว่าอ่ะ
ของวันนี้
ดี
ถือว่าจากเรื่องนี้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรอ่า
เออถือว่าโอ
ใช่
happy ending อ่า
เคถือว่าโอเค happy ending ไม่มีใครบาดเจ็บนะไม่มีใครบาดเจ็บ
รถก็ไม่เป็นไร
เราก็ได้ถ่ายรูปกับน้องด้วย
อืมใช่ถือว่าโอเค
ใช่
กูดกูดเลย
โอเคก็ได้
โอเคนะ
โอเค
ก็เซ็งนิดหน่อยนะโอเค นานๆทีจะมาไลฟ์มีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องเล่าเช้านี้
เรื่องเล่าเช้านี้จริงๆสดสดร้อนร้อน
อืมดีจริงๆโอ้สวัสดีสี่หมื่นคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่แต่ถ้าพี่เป็นมอเตอร์ไซค์พี่ประทับใจนะ
ประทับใจว่า
เออเขามาชนเราเฮ้ยเขาให้เราให้เราถ่ายรูปอีกแล้วเขาให้ตังค์เราห้าพันอีก
อืมก็งงเหมือนกันว่าใครได้ใครเสียนะตอนนี้
เออ มีเรื่องเราไปบอกลูกอีกโห
อืมดีดังแต่งหน้าลูก เจอกันยี่สิบสามนี้ครับ
ๆไม่ พี่แก้วเหรอ
ไอ้นี่
พี่แก้วมาเม้นเหรอใครมาเม้นเมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดี
ดังดังครับ ตอนนี้ไม่มีใครแต่งหน้านะครับนี่ทุกคนหน้าสดหมดนี่ดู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 ผิวหน้าโอ้โหหน้าสดโอ้โหหน้าสด
โอ้ หน้าสดหน้าสดจริง
เออ
ไอโชว์โชว์หน้าสดเอออืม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 อ่ะดังโชว์หน้าสด
นี่ อื้อหือโกลมาเลย
อืม
เฮ้ย
เอาแล้ว
เออใช่วันนี้ผมมีไลฟ์ด้วยนะทุกคนไปดูกันได้นะ
อืม
กับแม่ปอมแปมกับคุณยาย
อืม
แม่ปอมแปมกับคุณยาย
คุณยายนี่แหละ
สรุปเป็นคนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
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 หรือแยกร่างทวิน
คนเดียวกัน จ้ะ อ๋อไม่มีอะไรมีมีมีเรื่องเล่าไหม
มีเรื่องเล่าไหม
ผมวันนี้ผมมีเรื่องเล่าแล้วผมอยากฟังเรื่องเล่าคนอื่นบ้าง
โอ้ส่งมาโอ้ตอนนี้คือคืนนี้กูคิดไม่ทันเลย
โหเรื่องเล่าเหรอ
อืม เย็ดโด
โอ้ย
<laughs>